สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบ ฮอนด้า ซีวิค เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว S ปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวรถคันนี้บอดี้เป็นสีเทานะครับ มีล้อขอบ สิบแปด นะครับ รถบอดี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไร เครื่องก็เดิมๆ รถไม่เคยติดแก๊ส เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในตัวรถนะครับว่า เป็นยังไง ข้างในนะครับก็เป็นคอนโซลโทนสีเทาดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส เอ เอส นะครับ เบาะหนังทั้งหมด ข้างหลังเบาะก็จะมีที่วางแก้วได้ครับ อันนี้ใช้งานได้จริงครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูชมที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับ รถเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไร รถไม่เคยติดแก๊ส ตัวบอดี้รถการันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายระบบข้างในให้ดูนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ ระบบรียูสติดมากับตัวรถนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น ตัวมี Airbag เอ บี เอส นะครับ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นพวกคอนโซล พวกตัวบอกวัดไมล์ ก็ตรงนี้ก็จะมี Airbag เอ บี เอส เหมือนกัน เพราะเป็นตัว เอส เอ เอส นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าหมด กระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ กระจกประตูไฟฟ้าสี่บาน ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวจะพา ไปลองขับดูนะครับ นี่นะครับ รถก็ ขับ smooth นะครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีเครื่องสะดุดนะครับ เครื่องช่วงล่างไม่มีดัง สนใจลองมาขับดู ลองมาดูรถตัวจริงได้นะครับ และที่สำคัญ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปรับราคาจากตัวหน้าร้านลงมาแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าติดต่อ มาตอนนี้มาจองตอนนี้ทำเรื่องจากไฟแนนซ์ตอนนี้ ผมมีส่วนลดให้ทันที มากกว่า สามหมื่น บาท ก็สนใจลองมาดูรถ ลองมาชมรถตัวจริงกันได้ครับ